ตามที่สัญญาจะพาพี่หมูมา stealth นะครับผมเอาละเราจะมาบอกว่า stealth ก็คือแตกคือแตกนะครับผมแตกก็คือลุยเลยนะฮะ มันจะมีด่านที่ stealth แล้วแตกแล้วคือ fail เลยพี่ ร้านเพชรไหม
ได้
มันมีร้านเพชรมันเพนสั่งมันมีเพชร2
เก็บคริปโตอ่ะ
ล้านนะ
เอา
2 ล้าน2 ล้านนี่คือไม่ล้านเงินนะ2 ล้านอะผมดูว่าจะเอาเพชรร้านไหนหรือจะเอาแบงก์อะ <laughs> แม่ง stealth เป็นว่าเล่นแน่
แต่อย่าเดินเข้าตรงๆเดินเข้าตรงๆกับแทกยามทีไรอ่ะ <laughs> เรียบร้อย <laughs> นุ่ม
อาวุธผมก็คือจะมีปืนAK5 Rifle นะผมแล้วก็ก๊อกทรงมันก๊อกเนี่ยว่ะเอาก๊อก19แล้วกันนะทรงมันนะแล้วก็ไม้เซลฟี่ GoPro นะผมเอามาเป็นอาวุธตีนะฮะแล้วก็แฟลชแล้วก็ แค่นั้นแหละ โอ้สุดยอดเลยเว้ยมีดปลานารูโตะว่ะ
ไก่
<laughs> เอาบาเรต้าไปไหนเนี่ย
เนี่ย
M92 พร้อมยังพี่
พร้อมแล้ว
โอเคลุยเลย Very hard
Okay, we need to clear the joint out. 8 bags ought to do it. Don't go easy on them.
โอ้โห
มันบอกเข้าไปแบบง่ายๆนะก็บอกมันบอกเข้าบุกเข้าไปได้ง่ายๆเราจะไม่
ห้ามดูนะ
alert
เลยแต่มันบอกว่ากระเป๋ามี8ใบห้ามทิ้งแม้แต่ใบเดียวไอ้เวรไม่กูฉีกทั้งใบเลยล่ะ
Okay, time for a smash and grab.
เอ้ยด่านนี้จึงไปว่าห้าม ห้ามห้ามทิ้งสักใบเลย
ใช่ข้างในมีคนคนหนึ่ง
พี่ใจเย็นใจเย็น ประตูนี้เข้าได้พี่แต่มีการหนึ่งตัวผมว่าจะ
ข้างใน
mark ได้อยู่นะ
เอาบออยู่
Must have pushed the button by accident. I'll catch up with you later.
พี่กระเป๋าส่งมาปะ
เอามา2ใบเลย
โอ้ยพี่หน้าพี่หน้าพี่ อืม ปล่อยหน้าที่พี่หมู stealth เลยฮะตอนนี้
No, nothing's up over here.
ผมเข้ามาแล้ว
Just,
ดูกล้องด้วยนะ พี่
same old.
แต่พี่เก็บศพเอง
You start without me.
เก็บศพมาออตรงไหนสักที่อะพี่มาออ
Consider me the cavalry.
มันมี
ตรง
ไม่ใช่มันมีถังนี่อยู่ หย่อน หย่อนหย่อนไม่เข้า
ห้องนี้ ห้องนี้มีใครวะ
เรียบร้อยหย่อนเข้าแล้ว
เอางี้ ผมคิดว่าผมกับพี่หมูอาจจะต้อง stealth แบบว่าไม่เก็บการ์ดหมดเลยแล้วก็พอเราสั่งหมอบเราต้อง ตอนนี้ หาห้องกล้องก่อนไหม
อยู่กับพี่นี่แหละต้อง
ยึดห้องกล้องยึดห้องกล้องได้อะได้ก็คือ เราก็ไม่ alert เลย เอางี้พี่จัดการเดี๋ยวผมดูข้างนอกเองถ้าเกิดว่าตำรวจอยู่ตรงนี้อะ
เรียบร้อยเปิดหน้าต่าง
อืมผมเข้าไปดูบ้างดิ
ห้องกล้องเหรอห้องกล้องเหรอ
พี่ยึดกล้องได้พี่ยึดกล้องได้ก็โอเค
ปุ๊บ อ่าฮะตอนนี้
พี่พังกระจกปะเนี่ย
ม่อนเรา
ไม่ได้พังใช่ปะ
ไม่ได้พัง อีกข้างนึงอีกข้างอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้
โอเค
อ่ะเข้ามา
โอเค
อย่าเพิ่งทุบอะไรนะอย่าเพิ่งนะ
ไม่ผมไม่ได้เปิดหน้ากากเลยต้องเปิดหน้ากากก่อนถึงกระโดดเข้าได้
ต้อง คน อันนี้ขโมยก่อน
ขโมยขโมยตรง
แป๊บนึงนะ
ขโมยตรงให้ได้ก่อนนะ
แป๊บนึงเราต้องคุมคนแล้วอ่ะ
ไม่เน้นค่านะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วพี่
อยู่นี่ หมอ
On the ground.
หมอ
เฮ้ยพี่ตรงนู้น
Down.
ม็อบให้หมดม็อบให้หมดม็อบให้หมด
ทำไม
Down on the ground. Down.
หมอบให้หมด
หมอก่อนหมอก่อน
Stay still.
On the
หมอ
ข้าง
ground.
ก่อนเลย
นอกพี่ข้างนอกมันตำรวจหนึ่งคน
Stay down.
And shut up.
รีบรีบรีบ รีบรีบรีบ
I didn't say move.
ตรงนู้นตรงนู้นอะตรงนู้นพี่ตำรวจตำรวจ
Stay still.
ไปก่อนไปก่อน
You got something to say, or do you want to live?
ก่อนมอน
Tongue, hero.
เคเบิลไทเร็ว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 ไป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  ไปมัดสองคนสองคนคุมเลย F เลย
Fucking ground, man.
เรียบร้อย alert หมดเลย
Ground.
ไม่ผมยิงตำรวจไปแล้ว
Fucking hands in the air.
เอ้า ไม่มีคำเสริม
Fucking down, man.
ให้ทุกคนหมอบอย่าโทรศัพท์เด็ดขาดหมอบให้หมด ห้ามโทรศัพท์
On the ground.
ห้ามห้าม
Down on the ground.
หมอบเลยเอ้ยเออ
Get down.
What part of don't move don't you understand, man?
หมอบ เร็วเร็ว เร็ว
พี่ดูดิอย่าให้ใคร โทรศัพท์เด็ดขาด
Fucking move.
มาคุมข้างในก่อนดิ
ไม่มีใครโทรทุกคนแต่ตื่นหมด
แป๊บนึง
Keep your head down and your dick in the soil and you'll be fine.
โอเคเป็นเด็กดีมาก
Don't move, don't you understand, man?
เอาเคเบิลไทหมดแล้วเหรอเนี่ย
Stay down.
เอา cable tie หมดแล้ว
Stay down.
บอกแล้ว
มีคนหนึ่งคนหนึ่งไม่หมอบ
นี่ไง ยังเหรอ
นี่นี่นี่เขาไม่โทรไม่โทรเขาแค่เขาแตกตื่น เฉย
And stay put, yeah?
หมอบแล้วหมอบแล้ว
มอนคุมกดอย่างเดียวเลย คุมกดอย่างเดียวเลยคุมมานะ คุมมานะกำลังเร่งอยู่กำลังเร่งอยู่มอน
โอเค
Nobody move.
หวานให้เรียก
หมอบหมอบเขาหมอบแล้วเขาหมอบแล้วพี่แต่ว่าผมไม่มีที่มัด
And everybody lives.
มันแล้วอะ
เดิน
Stay still.
เดินแบบกด F รัวๆ
Don't fucking move.
ที่กำลังรีบแล้ว
เป็นการปล้นเป็นการปล้นที่เนียบมากทุกคน ตำรวจไม่มาเห็นไหมทุกคนพี่หมูเคลียร์เออกล้องไม่ต้องดีกว่าพี่หมูเขาไอ้นี่ดีกว่า
กำลังกำลังเก็บนะครับ
อืม
หมอบไว้นะพวกมึงอ่ะ
หมอบไปหมอบไปทำไมอยากตายอ้าวโยนไม่เข้า
ออกไป ม่อนระวังคนปีกซ้ายด้วยเด้อ
<laughs> อ่าอ่าอ่า ผม ดูแล้วผมดูแล้ว
Sit on your hands, hero. Don't move.
มันไม่มี spawn ใหม่หรอกไอเนี่ยแม่งหมอบอยู่นี่เนี่ย
กดไว้ โอเคดีนะม่อนคิดถูกเอาม่อนเอาคนไกลไว้นั่นก่อน
คือผมวางแผนว่าผมจะอยู่ข้างนอก
โอเค
Smart.
เพราะ ว่าพี่
Listen to the man with the gun.
alert ปั๊บผมจะสั่งทุกคนข้างนอกที่เห็นในการหมอบให้หมด
Stay down.
โอ้ยพี่ 5,000 5,000ปล้นทุกอันที่มีอะพี่
โอ้ มันกี่ใบห้ามัน ห้าใบแล้วใช่ปะ เหลืออะไรข้างใน
ใช่ใช่
อัน
มันนับเป็นดอลลาร์ก็แปลเป็นไทยเอ้ยพี่โทรศัพท์มีคนโทรศัพท์ไป
They have to come here now.
ยิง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  เรียบร้อยไม่ทันละ กำลังรีบ
ไอเวนเอ้ย ยิงแม่งเลย แม่งยืนเผลอโทรศัพท์อะดิผมไม่ ประมาทเองเลย นี่แหละการเล่นโจรอย่าประมาททุกคนควักปืนกลละ มาดิ
รอต่อดิว กำลังเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลืมไปไม่ต้องต่อพี่มี pick lock เรา pick lock อยู่
เอ้ยทำไมรถตำรวจมัน ก่อการร้ายแล้วทุกคนบอกแล้วอย่าโทรศัพท์ ไม่งั้นก่อการร้ายแน่ มึงอะหมอบไอ้ห่าหมอบเลยหมอบเลย
Move, man.
กำลังพลิกล็อกแล้วกำลังพลิกล็อกแล้วกำลังจะได้ไปที่8แล้วก็กำลังไปแล้ว
พี่จริงๆจำผิดนะถ้าตำรวจมารถตู้เราไปเลยนะเออเนี่ยไปแล้วเนี่ย รอมาใหม่ภารกิจมันจะเปลี่ยนไง เขาเรียกมันมีแผนสำรอง ม็อบม็อบม็อบ
ไม่เป็นไรมั้ง พี่ฝากกระเป๋าไว้กับเพื่อนเราละ
พี่มีอ้อมหลัง ตัวประกันตัวประกันระวังตัวประกัน ผมกำลังเคลียร์หน้าอยู่
อ่ะฮะ
เล่นแบบสไตล์ roleplay แล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
ถอยไป เพื่อนเราถอยไป
ลุกทำไมฮะไม่อยากโดนกระสุนนะไม่อยาก
ตอนนี้รอรถมาใหม่ใช่ไหม
อ่าน ใช่ใช่รถไปแล้วมันแผนเปลี่ยน แพ็กเกจอีกเจอแพ็กเกจอีกโอ้
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าข้างใน
เจอแพ็กเกจ
บอกแล้วให้อยู่นิ่งๆแม่งโทรเรียกตำรวจให้กูเหนื่อย
แตกแล้วใช่ไหม
ปกติรถตู้มันจะมาจอดขวางนะด่านนี้มันจะมาตรงกลางถนนเลย พี่เอากระเป๋าออไว้สักที่ก่อน ไว้หน้าเนี่ยไว้ใกล้เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปไกล
อ๋อกระเป๋านู่นไงอันน่ะใบเดียวใบเดียว
อ๋อไปเดียวเหรอ
เหลือแค่ใบเดียว นั่นแหละ ที่จริงมันสองใบมันอยู่ที่เพื่อนใบหนึ่ง ไม่เป็นไรมาละ บอกให้หมอบไหม หมอบลงดิ โรเตอร์ร่วง
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกเฉยเลย เอ้า
หมอบ หาพวกเว้ยเร็วเร็วมึงมอบดิ ไป เป็นเพื่อนเราซะ
เฮ้ยพี่เพลงประกอบนี้คุ้นๆอยู่
หมอบ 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 หมอบ
เฮ้ยเอ้าโอ้โคเกอร์มาเฉยลืมไปว่าปรับไป hard นี่หว่า ตึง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 พี่รถตู้มาแล้วขนกระเป๋าแล้วเร็ว
กระเป๋าเพื่อนมานี่
ผมขนไปแล้วพี่ อ๋อ เฮ้ยอะไรวะโอ้ยแน่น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 หลังรถตู้พี่
ไป
กี่ใบกี่ใบอ้าวกระเป๋าติด
ครบแล้ว
หมดแล้วไปเรียกเพื่อนเข้ามา
เก็บเก็บมาเร็วๆไปหลังมา
โอ้ย เป็นการปล้นที่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
This is the perfect kind of
คลิปสั้นไปอ่ะ เบิร์นอีกสักด่านนึงกัน
อืม แบงก์ก็ได้ไอ้แบงก์เริ่มต้นอ่ะ
อ๋อแบงค์เหรอ
อุ้ย อ่ะ
เฮ้ยไม่น่าเกลือนะพี่อ่ะพี่เปิดก่อนเลย
มาแล้ว อ๋อสรุปสรุปล้วนล้วน
จะได้ skin โอ้โหเกลือเลยเกลือจัด สีอะไรเนี่ย
โอ้โหยิ่งกว่าเกลืออีกโซติด
พร้อมไป
แสนเองเหรอ
อืม
250,000ก็ได้คนละแสนประมาณนั้นน่ะไม่ถึงมั้ง ต้องดูอ่ะ
มันแบ่งได้แหละ
มาหารสองอ่ะ
ผมสังเกตว่าถ้าด่านที่ไม่ stealth อ่ะพี่เงินจะเยอะกว่า จ่ามันมีตัวข้างบนป่ะพี่มีป่ะมันน่าจะมีโอเคพี่ หมูผมอยู่ข้างบนนะผมจะรอใส่หน้ากากผมใส่หน้ากากเลยนะ
Interference on your end.
รอ
ยังไม่มั่นใจเพราะมันจะมีการ์ด มันจะมีการ์ดขึ้นมาได้อะมันจะมีการ์ดขึ้นมาได้อยู่
เก็บการกี่ตัวกี่ตัวอยู่แต่ว่าพี่ขอคิดอยู่แป๊บนึงนะ ขอคิดก่อนอันนั้นเดินไปแล้ว ตัดด้านซ้ายตัวหนึ่ง
นี่ศพการ์ดหนึ่งตัวใช่ไหมพี่
ใช่
เฮ้ยนี่แบงค์นี่หว่า
Nothing on this end.
บอลเราคุมคนให้หน่อย
Probably just someone.
ฮะ
คนให้หน่อย alert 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 คุมคน
คนไหน ผมขึ้นหน้าเลยนะ
Okay, time to mask up and go have
หมอบให้หมดหมอบให้หมด
Hands up, sucker.
หมอบหมอบหมอบกาดหมอบ เลย
Hands up to the fucking ground, man. Get fucking down, man.
หมอบ หมอบหมอบหมอบ
Don't move.
หมอบให้หมดหมอบ ให้หมดอย่า
Worry, just be still, yeah?
โทรหาใครเด็ดขาดอย่าตุกติกถ้าตุกติกมียิงบอกเลย
Stay down!
That's the alarm, guys. It's on now.
เอ้า
Damn it. Now we go the painful way.
อะไรอีกแล้ว
จัดการ เนี่ย กี่ ตัวเนี่ยก็จะได้
Don't fucking move.
จอเลยพี่จอเลยจอเลย พี่บอกผมคุมผมโดดลงมาเจ็บขาเลยเมื่อกี้
เข้าท่านล่าง
หลังเหรอจัดการเลย
What part of don't move don't you understand, man?
จริงการ จริงๆอย่างเดียว ห้ามจับ คือถ้า
Stay still.
โอ้ผม
จับขาด
Stay still.
จับตัวคนไม่เยอะว่ะ
ไป
มาแล้วตำรวจ
ที่
Here come the cops!
นัดหนึ่ง อืม
เลือกเบเฮมนะด่านนี้นะม่อนขอเบเฮม
อืม
เอากระเป๋าเลือดทิ้งมาให้
ลงมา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 เร็วๆรออยู่รออยู่
โอ้โห
อืม รถตู้เราไม่เปลี่ยนแผนนะหรือเปล่าวะมันปิดประตูรอแล้ว เราต้องอันนี้ก่อนมันถึงจะเปลี่ยนแผนว่าเป็นไง ผมอยู่ข้างนอกพี่ ไม่มีคนมีแต่ ศพที่ผมยิง
Down, damn it!
โอ้โหไอ้สักมีแต่เซิร์ฟเวอร์ไอ้เหี้ย
มาดิปืนก๊อก19อ่ะ damage ไม่แรงยิงสู้อ่ะ เฮ้ยทำไมตัวผมมีกุญแจวะ
นี้พี่ยัดแจมาให้ ซื้อดอกละ50,000แน่ม่อนใจให้คุ้มนะ
ไม่ผมต้องใช้กับประตูไหนแล้วเนี่ย
ด้านในถ้าจำไม่ผิดนะด้านใน
โอเคได้
อุ้ยที่ตัวอะไรอะ
ฮะ
ตัวอะไรอะกรอบสถานเลย
เหรอ
เออใครยิงอะไรใส่พี่วะ
เฮ้ยพี่ในแบงค์ตำรวจเข้ามาแล้ว
I got the
I'm not gonna tell you your business.
บอกแล้วประชาชน อย่ายืนอย่ายืน เสือกยืน
อย่าแตะตื่นทุกคน
หมอบไว้หมอบไว้ไง
หมอบหมอบ
ใครยิงวะโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะ
ผมยิง
บอกกูจังเลย
โอ้ยเฮียตบกูเลยเหรอ โอ้ไปที่ฮาตำรวจนี่ชุดเต็มยศมากอ่ะ ผมขึ้นบนแล้ว พี่เห็นอะไรไหม
Dozer!
โดเซอร์
Fuck you, Dozer!
อ้าวตายแล้วเหรอ
แม่ง
The drill is out. Damn cops.
แพ็กเกจอีกแล้ว ชิวชิว
พี่ค่อยบอกว่าหาแพ็กเกจไง เดี๋ยวก็ชี้นำให้แป๊บนึง ที่ขาดไม่กี่ชิ้นเอง
อืม
Drill stopped. The cops disabled it.
เจอโทฟี่ด้วยว่ะ เอาไอ้เหี้ยแหกประตูมาอีก เวลาไปต้องโดดดิน เลิกตายเอาอันนี้มาปะกระเป๋ายาวปะ
เอาของยาของตัวเองมาอยู่เอ้ยก็เรียกกระเป๋ายาพกติดตัวเอ้ยอเนกประสงค์
อ่าฮะเป็นดีสวย
ถ้าผมอัพให้มันกระเป๋าประมาณสักเอ้า
ใครวะ เฮ้ยใครตก
หมดเกลี้ยงพี่กระสุนหมดเกลี้ยงเลยอ่ะโอ้โห
วะ ตกเก็ตเหรอ
เออ
อยู่ไหน
นี่กระเป๋าศูนย์
Ammo bag right here!
โอเควางนี้เลยเหรอ โอ้กระเป๋าพี่อย่างตุง
เต็ม เต็ม
พี่โหลดก่อน อ่ะ
เก็บละตัดตัวเคาน์เตอร์
จ่อเข้าไปนี่ต้องเปิดซูมเลยว่ามันจะมีของให้ปล้นมีของให้ขโมยตรงไหนอะ
เคาน์เตอร์ทั้งหมดเผา
พี่โดเซอร์วิ่งมาหาผม <laughs> เอาเด้
19ก็แรงกว่านั้นเนี่ยไอ้เนี่ย
มันไม่ตื้อใส่ผมอะเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นอะ
They've got snipers in position.
เหมือนปืนผมยิงกดโล่ได้วะ
ยิงขายิงขาก่อน
Check your six.
ยิงขาเสร็จโล่มันจะพับ ว่าไง
เอาปืนพกเก็บเสียงยิง <laughs> โอ้สุดยอด ใจถึงมาก
Don't kill civilians.
พี่บูลเซอร์ไปไหนอะ
ลุกไปแล้ว
Come on.
บูมไปไหนอะ
Oh, bloody hell.
Okay, lead on.
มันอยู่นู่นอะ
แก
It's a shield.
Don't forget about those safe deposit boxes, folks. Get me
เป่ามาตรงหน้ากลางธนาคารได้นะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเคลื่อนผมจะเคลียร์ทางก่อน
ที่ติดละนี่อยู่แล้ว อ่า
พูดขึ้นมา
ช้าหน่อย โอ้ยบอดเอ้ยมึงออกไปยิงให้หน่อยเด้ เวน เออ เห็นไหมเนี่ยคนก็กำลังนั่งอยู่เนี่ย
ที่มันสามารถบอกว่าเอากี่กระเป๋าก็ได้อันหนีแต่เราเอาหมด
เอาหมดหมดหมด
เฮ้ยพี่อุ้ยคลิกโอ้โห คลิกอย่างสวยเลยเมื่อกี้
ยุบระยะไกลครับ mastermind
เฮ้ยผมก็เคยใช้ไอตอนแรกๆผมก็ใช้ skill Mastermind นะแต่อัพไม่เต็ม ไอตอนเนี้ยพอรีการ์ดมันก็จะใช้ตัวเน้นเกาะแล้ว โดนเป่าไปยัง แปด
อยู่กำลังขุดอยู่เห็นไหม
เอ้า
ใครล้มกัน มอนอ้าวมอนล้มเหรอ
ทำไมล้มง่ายจังวะ
เอา
สงสัยไม่ได้ชุบตัวเอง
ล้มง่ายก็ล้มง่าย
โอ
ล้มง่ายก็ล้มง่าย
้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
งงไหม
ผมขอตั้งตัวหลักก่อน
ได้
โอเค ตัวประกันยืนแต่ตื่นอีกแล้ว
เราจะคุม AI ได้นะ อ้อนอ่ะ สั่งให้ AI ไปห้องสิเข้าข้างหน้า จะ ให้มันขยับไปไหนอ่ะเอ้ยเจอท้อง ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่หนักนะพี่
เฮ้ยเนี่ยตัง
อุ้ยพี่หน้าประตูพี่ดูหน้าประตูมาไม่มา <laughs> เอาโล่ปิดเลยเหรอ
เอ๊ะ ไป ไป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 ไล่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 เออ
โอ้โหนี่แหละ very hard สุดจริง
เอาบอกแล้ว
อุ้ยพี่ดูดิมันมากลับให้เราขนน่ะ มันจะอัดห้องอยู่แล้วอะ มาจะอัดห้องอยู่แล้ว โอ้โห โอ้โหพี่ของนี่คือของที่ขโมยเหรอเนี่ย
ได้
ผมขโมยเลย
ผมมา บอกแล้วรอบนี้ขอเป็นเลื่อยมาแล้วกัน โดให้หมดอย่าให้เหลือเอาทุกใบ
เอา พี่เอาเลื่อยเอาเลื่อยเอาเลื่อยอะไรวะ
รู้ป่ะเลื่อยอันเนี้ยอันละเท่าไหร่
เท่าไหร่อะ
อันละล้าน ซื้อมาแล้วใช้คุ้มดิบอลโอ้ไอ้บิงโก้
โอ้ยผมโดของเล็กอยู่เนี่ย
โอ้
พี่ของใหญ่พี่รีบหยิบนะไม่งั้น เราไม่ได้ รวยรวยเลยเนี่ยรวยรวยรวยเลยตอนนี้รวยรวยบวกกับโตนดิงตัวเนี้ยตอนเนี้ย
เออไหว
โอเคพี่ผมโดไปแล้วเคลื่อนกระเป๋าเงินได้เลย รถตู้ที่เดิมพี่เคลื่อนไปทีละใบก่อน พี่เคลื่อนเลยเดี๋ยวผมเปิดทางให้
Oh, hell, that was close. Let's get back up
ยิงไปยิงไปยิงไป
พี่ทำไม
ตัวตีไอตัวแซดมัน
อุ้ยพี่ sniper เป็นเส้นเลย <laughs> มันยังไม่ยิงแต่มันแย่งกันยิงอ่ะ อุ้ยหน้าแดงเลยเหรอ
โอ้นี่ก่อนนี้
First aid kit!
โอเค จอยมานี่
โยนมา
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่คุมคนอยู่ จอยมานี่ หยุด ไหวนั่นแหละ
ดูเส้นก่อนหาเส้นแม่งก่อน
อย่าบอกว่า เรียบร้อยพี่สั่ง AI คุมบาร์ไว้ให้แล้ว
อ๋อโอ้ยพี่ผมออกไปเอากระเป๋าไปได้ออกมานี่โดนยิงนัวเลยอ่ะ
อ้อนะ
เออผมอยู่ตรงรถตู้เนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าดีกว่าเราเอาอีกเอาอีก โยนกระเป๋ามาเลยพี่มี skill โยนกระเป๋าไกลได้อะเอามาเลยโอ้ย sniper โอ้โห
You guys sure you want to stick around?
ผมจะเอาถุงเลือดอันสุดท้ายแล้วนะ
ยิงนะ
กระเป๋าเลือดส่งอันสุดท้ายแล้วนะ ยื้อชีวิตแล้วนะตอนนี้มาเลยมาเลยโยนมามา อยู่หลัง
ไม่เยอะ
โอ้ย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 
ไม่มีไอล่อ
อ่า
วิ่งกระโดดมาได้ปะ
ไม่ผมจะปาแฟดก่อน
วิ่ง พี่รู้แล้วม่อนอยู่งั้นแหละอยู่งั้นไปเลย
โยนมาโยนมา
รู้แล้ว หนึ่ง กำลังเคลื่อนอยู่มันเคลื่อนยากไอ้เหี้ยทางซิกแซกเก็บหาย นะ
โอ้ยพี่ดูด้านต้องดูด้านขวาของธนาคารเยอะมากผมเคลียร์ก่อน
ได้ยิงสกัดไว้เฉยๆก่อน พี่ก็เลือดนั่นหมดแล้ว
เก็บกระสุนตาม
โอเค เต็มละ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้ที่บูมึง บูแน่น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 หน้าแอกไอ้สัส
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ยิบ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 
กูโยนเป็นพี่มากเลยไอ้เหี้ยพี่มากว่ากระโดดก็ได้
พี่โยนแล้วคุ้มกันผมนิดนึงอ่ะเพราะว่าผมพี่โยนมาทางรถตำรวจอ่ะผมก็โดนยิงอยู่ดี
ในร่วง
ไม่ล้ม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เลือดผมพออยู่ โอ้โอ้โอ้โห ต้องฉีดอะดรีนาลีนให้ตัวเองคลั่งหรือไงวะ มาแน่นด้วยพี่แน่นแน่นแน่น โอ้โยนมาพอดีเออพี่ตรงนี้พอดีแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนัวแล้วนัวแล้วจังหวะนี้นัวแล้ว โยนลงมาถ้าโยนลงมาหมดแล้วพี่ก็ออกมาช่วยผมยิงกันก็ดี
นี่ นี่นะ ไป
เหลืออีกกี่ใบพี่โอ้ย
สั่งมา เรียบร้อยเอาหัวเราไป นะเดี๋ยวมา
เฮ้ย
โอเค
ถึงเลยอะ เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวนะเฮ้ย มัน
อ้าว
เอาพี่กระเป๋านั้นน่ะ
เอาไหน
นู่นนู่น
เอาดีกว่า
อีก2ใบ เอาให้หมดให้หมด พัด
ต่อไปบ้านอะไรใบเดียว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 เรา
เราต้องใจต้องใจแล้วโคตรใจเลย
ไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบกระสุนลูกซอง
ไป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 กลับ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 ให้หมด
จอนจอยจอยมานี่มานี่นี่
มาไป
ดูกันน่ะช่วยดูกันน่ะ
เออมาม่อนม่อนก็มาปล่อยไปกระเป๋านี่อยู่ที่มันแล้วมาไม่กลัว
โอ้โห
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่โอ
ผมได้ 250,000
้
If there were more crews like you, I think the world would need to store its valuables
ได้เหรอ
รอดูเวลนะพี่
elsewhere.
ปาบ ปาบ
นะ
ได้สัก
พี่ต้องเอากระเป๋าไว้นี่ให้ม่อนแล้วอ่ะกระเป๋าพยาบาลให้ม่อนแล้วอ่ะ
เออเหรอ
ใช่
กลางพี่กลางกลาง
เดี๋ยว เมเฮมนะพี่ไปซ้ายแล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยวเล่นเมเฮม ว่าแล้วโอ้โห สามไอ้เหี้ยสาม
<laughs>
จะร้องไห้มีอยู่แล้วบูเยลโล่อ่ะ
ด่านต่อไปไม่เฮมเหรอ
อืม
โอเคผมไม่อัดแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่เอาเมเฮม
โอเคเอา
ไอ้ม็อบแตก
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมฝากผมขอแล้วกันก็ part ที่5ก็5ป่าวะ part ที่5ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมกับพี่หมูไปเล่นด่าน Mayhem ก่อน ถ้าใครอยากดูคลิปนี้อีกก็คอมเมนต์ได้นะผมจริงๆซีซั่นนี้มาบ่อยเพราะว่าเล่น ด่านหนึ่ง part หนึ่งอ่ะเพราะว่ารู้กันอยู่ Payday ใช้เวลาปล้น <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ ลาไปก่อนบ๊ายบาย